สวัสดีครับ หนุ่มมังนั่งเมาท์กับโอมมาริสแมน คลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 นะครับ ชุดทำขนมต้มใบกะพ้อนะมี 3 คลิปนะฮะ คลิปแรกเนี่ยเราไปพูดกันถึงเรื่องอาหารมังอาหารเจนะครับ คลิปที่ 2 เนี่ยเราไปพูดกันเรื่องของ Merris Propolis Plus ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมเนี่ยจะแนะนำให้ทุกท่านได้ใช้นะครับในการดูแลสุขภาพของคุณนะโดยเฉพาะสุขภาพในลำปากช่องคอของเรานะครับในการที่จะดูแลเรื่องไวรัสกับแบคทีเรียนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราต้องยอมรับนะครับว่า ไปที่ไหนที่ไหนเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังใช่ไหมฮะต้องใส่แมสออกข้างนอกไปแล้วก็ต้องกลับมาอาบน้ำกลับมาล้างมือนะครับและที่สำคัญก็คือถ้าตรงไหนที่มีที่ผู้คนเยอะๆเนี่ยไม่จำเป็นก็ไม่ควรจะไปถูกต้องไหมครับไม่จำเป็นก็ไม่ควรจะไป แต่ถ้าเกิดคุณไปล่ะคุณมีตัวช่วยหรือเปล่านะครับดังนั้นตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ง่ายมากนะครับคุณสามารถที่จะพกพาไปได้ทุกที่นะครับ1ซองเนี่ยมี10เม็ดนะครับ1กล่องเนี่ยมี40เม็ดนะครับซึ่งคุณอมเนี่ยนะครับมันจะออกฤทธิ์ประมาณ6ชั่วโมงนะครับตัวนี้เรียกว่าเม็ดอมฆ่าเชื้อที่จะช่วยดูแลคุณนะครับในการต้านไวรัสและก็แบคทีเรียแต่ย้ำอีกทีนะครับว่าไม่ใช่ยาหรือว่าการรักษาอะไรทั้งสิ้นเป็นตัวช่วยหนึ่งเท่านั้นเองนะครับที่ให้คุณดูแลสุขภาพด้วยนะครับทีนี้ในคลิปที่2เนี่ยเราก็คุยกันแล้วว่าถ้าวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณเป็นลูกค้าของ Merris Propolis Plus 2 กล่องเนี่ยในมูลค่า 1,320 บาทเนี่ยคุณจะได้สิทธิ์ในการสร้างรายได้กับเราด้วยซึ่ง คลิปนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับง่ายมากๆเคล็ดลับโดยที่ผมไม่ต้องขายเลยปัจจุบันนี้ผมมีรายได้จาก Merris Propolis Plus ทุกวัน โดยที่ผมไม่ต้องขายผมทำยังไงรู้ไหมฮะ ผมแค่เล่าต่อ นะครับวันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยถ่ายรูปเป็นผมเห็นทุกคนเนี่ยลงโซเชียลกันเยอะแยะเลยถ่ายรูปนู่นถ่ายรูปนี่ถ่ายกันสารพัดแล้ววันนี้ถ้าเกิดเราถ่ายรูปแล้วมีโอกาสที่จะบอกต่อเรื่องราวดีๆเหล่านี้นะครับคุณสามารถสร้างรายได้คุณโอเคไหม นะวันนี้หลายท่านเนี่ยถ่ายวิดีโอโอ้ไปทำ TikTok กันเยอะแยะมากมายนะอายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆเพราะว่าเห็นหลายคนเนี่ยไปสนุกกับ TikTok มากแต่ไม่ได้ตังค์ถูกต้องไหมครับแต่ถ้าเกิดวันนี้ผมจะบอกแนะนำอย่างนี้ครับปัจจุบันเนี่ยผมไม่ต้องขายตัวนี้นะผมแค่บอกว่าผมได้อมเม็ดอมฆ่าเชื้อแล้วดีอย่างไรผมก็จะบอกเพื่อนๆบนโลกโซเชียลหรือว่าเป็นโลกออฟไลน์ผมก็บอกว่าเอ้ยมันดีนะตอนที่รู้สึกว่าเจ็บคอฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอ่ะมันจะเป็นโควิดหรือว่าไม่รู้อมซะก่อน หรือวันไหนต้องไปงานบวชงานแต่งงานงานขึ้นบ้านใหม่งานขาวดำโอ้โหคนเยอะมากทำยังไงมีตัวช่วยอมซะก่อนอมซะก่อนนะครับอย่างผมเนี่ยผมต้องไปตลาดทุกวันตอนตีสี่ ลุกขึ้น1เม็ดก่อน เพราะเราต้องไม่เจอคนเยอะเราไม่รู้ว่าไวรัสหรือว่าแบคทีเรียมันอยู่ตรงไหนบ้างแต่ว่าเป็นตัวการเป็นการดูแลตัวเองที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วเพื่อนๆก็ถามว่าเราทำอะไรเรากินอะไรนะครับแล้วมันคืออะไรแค่นี้เอง ผมก็มีรายได้แล้ว นะครับ ทุกวันนี้ผมไม่จำเป็นต้องขายนะ ผมแค่เล่าเรื่องดีๆเหล่านี้ให้เขาฟัง เล่าเรื่องดีๆก็มีรายได้ ดังนั้นวันนี้นะผมอยากจะบอกทุกท่านว่า คุณไม่ต้องไปเรียนเทคนิค คุณไม่ต้องใช้เครื่องมืออลังการงานสร้าง คุณไม่ต้องไปเป็นกูรู หรือคุณไม่ต้องไปเรียนรู้อะไรมากมาย แค่วันนี้คุณซื้อ 2 กล่อง 1,320 บาท แล้วคุณไปบอกเพื่อนๆสิครับว่าคุณอมแล้วคุณรู้สึกอย่างไร แล้วมันดียังไงนะครับ แค่นี้เองมันสามารถสร้างได้กับคุณ และคลิปนี้ผมจะบอกเคล็ดลับโดยที่คนอื่นอาจจะไม่ได้รู้นะ คุณรู้ไหมครับว่า1ชุดเนี่ย1เซตเนี่ย 1,320 บาท เวลาคุณบอกต่อเพื่อนๆ เพื่อนๆคุณซื้อ 1,320 บาท เราจ่ายคอมมิชชั่นให้กับคุณ 220 บาท คิดดูแล้วกัน วันหนึ่ง5เซต วันละ 1,000 บาท รายได้แค่นี้พอไหมฮะ นะ ไม่ต้องสต็อก ไม่ต้องส่ง ไม่ต้องรับผิดชอบเกี่ยวกับสินค้าทั้งสิ้น คุณมีหน้าที่ไปบอกต่อ ที่เหลือทางเราจัดการให้หมด หมดเลยนะครับ นี่คือผลิตภัณฑ์ที่บอกว่ามันดีต่อสุขภาพเราจริงๆ และที่สำคัญคือเคล็ดลับเนี้ยผมก็ไม่ได้บอกใครมาก แต่ผมจะบอกว่าวิธีการทำเงินของผมวันละพันสองพันเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะ เพียงแค่เล่าเรื่องดีๆ ก็มีรายได้ ใครที่สนใจนะครับรีบติดต่อผมนะ แล้วผมจะแนะนำวิธีขั้นตอนต่อไปเลยครับ วิธีง่ายๆ ในการที่คุณจะมีรายได้ในช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้นะครับ และติดตามกันใหม่นะครับ หนุ่มมังนั่งเมาส์กับโอเมอริสแมนครับ ครั้งหน้ามีเรื่องอะไรดีๆ เรามาแบ่งปันให้คุณอีกครับ